ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 10 นะครับ 10/1/65 นะครับผมนะครับ เป็นคันแรกของปีนี้นะครับ ลูกค้าก็กำลังทำพิธีนะครับผม ทำพิธีเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ บูชาแม่ย่านางนะครับผม ขอให้ขับรถปลอดภัยร่ำรวยเงินทองครับผม นะครับ กำลังเตรียมดอกไม้พวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ ตอนเดียวนะครับผม หรือว่า 3.0 นะครับ สีขาวนะครับผม นะครับ ฤกษ์ดีก็ประมาณ 9 โมงเช้านะครับ ของวันนี้นะครับ ลูกค้าก็จะไปบรรทุกไข่ปลานะครับ นะครับ ไข่ปลาก็ประมาณ 3 ตันขึ้นนะครับ 3 ตันขึ้น เดี๋ยวลูกค้าก็จะไปใส่คอก ใส่แหนบ ใส่เพลาลอยเพิ่มเติมนะครับ ใส่ล้อกระทะบรรทุกนะครับ เพื่อเป็นการบรรทุกหนักนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าจะบรรทุก 3 ตันขึ้นแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ ต้องไปเสริมแหนบเสริมเพลานะครับผม นะครับ เสริมแหนบเสริมเพลา
ฝนตกเลย
โอเคครับ เป็นการเสร็จพิธีครับผม 9 โมงตรงนะครับ ขอให้เฮงๆรวยนะครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับ ค้าขายร่ำรวยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ